ตอนนี้ถึงเวลากินข้าวแล้วครับผมทุกคนถ้ามีงานลืมไปก่อนเลยช่างมันครับงาน
คลิปออนสี่โมงครึ่งวันนี้ลืมไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่ลืมไปก่อนแต่ไม่ต้องถึงกับยาวพี่ให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องทำงานเป็นเวลาสามชั่วโมงวันนี้เราจะแข่งกันครับในสามชั่วโมงนี้ใครกินอาหารที่ขึ้นต้นด้วยคอควายได้เยอะที่สุด ก็ไม่ได้อะไร แต่ ใครกินน้อยสุด โดนทำโทษ อาหารขึ้นต้นด้วยคอควายมิน่ามันยากปะ
ไม่ยาก
มันไม่ยากครับทุกคนขึ้นต้นด้วยคอควายอะสิ่งที่เรากินกันอยู่ทุกวันน่ะจะต้องออกไปไหนไกลทำไมต้องออกไปไหนไกล ไปไหนวินเข้าบ้าน ขึ้นต้นด้วยคอควาย
อีหยังวะ
อ่ะไอ้สันคอควายป่ะอันนี้ขึ้นต้นด้วยแหละ
คอควาย
ถูกไหม
สระโอ
คอควายอย่างแรกประเดิมก่อนละกันเอ้ยวินช่วยพี่จำด้วยนะว่าพี่กินไปกี่อย่าง
โอเคได้เดี๋ยวผมช่วยจำ
เพราะ จดเลยนะเพราะวันนี้พี่น่ากินสักประมาณสามสิบอย่าง
ได้เลย
ไป เราจะไปหาอะไรกินกันนะครับตอนนี้หิวมากหิวแบบหิวจริงๆอ่ะ
ง่ายๆอะคอควาย คิดจะพักคิดถึงคิดแคทได้ปะได้ปะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปหาคิดแคทกันแต่ว่าเราคิดว่าเราอะน่าจะไป ห้างก่อนเพราะว่าคือมันมีหลายโซนแล้วมันมีหลายอย่างคือถ้าเราเจออะเราก็แบบเอ้ยนึกนึกได้เลยว่าแบบอ๋ออันนี้มันคอควายนี่นู่นนี่นั่นนี่แต่ว่าถ้าอันเนี้ยเรามองไม่เห็นภาพอะเราก็จะไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างถูกปะเพราะงั้นก็ไปดูก่อนค่ะ
อาหารที่ขึ้นต้นด้วยคอควายไอ้นี่ไหม คากิคากิเป็นคอควายไหม คากิมาค่ะทุกคนอันแรกมาแล้วเดี๋ยวอันต่อไปมันจะมาเอง
ขึ้นต้นด้วย คอควาย อาหารที่ขึ้นต้นด้วยคอควาย อาหารที่ขึ้นต้นด้วยคอควาย คาเผา อาหารที่ขึ้นต้นด้วยคอควาย ข้าวผัดเค็มร้อยห้าสิบได้ไหม ขึ้นต้นด้วยคอควาย แน่นอนมีอะไรตรงนี้ ขึ้นต้นด้วยคอควาย คีย์บอร์ด
เราไปเก็บพวกขนมกันปะก่อนไปของหนักเพราะว่าถ้าเราไปกินของหนักเลยอ่ะกินข้าวเลยอ่ะ
อืม
เราจะกินไม่ไหว
อ่ามีเหตุผล
ถูกป่ะเพราะงั้นเราต้องกินของกับจุบจิบก่อนมีอะไรที่ขึ้นต้นด้วยคอควายไหมครับ เอ่อคิดก่อน
คิดก่อน
คิดก่อนได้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 
นี่ครับทุกคนไอ้วินวินไหนคาราเมลแมคคิอาโต้
เอาเอาคาราเมลมัคคิอาโต้ครับ
วันนี้ไม่มี
เอาอะไรนะครับ
วันนี้ไม่มีตัวนี้
หมอไม่มีคาราเมลครับแล้วแล้วคาปูชิโน่มีไหมครับ
มี
อ๋อโอเคยังโชคดีแล้วระหว่างที่เรารอกาแฟครับเดี๋ยวเราเข้าเซเว่นกัน
ถึงแล้วทุกคนผมมาที่ตลาดนายใหญ่นะแถวแถวบ้านผมอะน่าจะไม่มีใครค่อยมาหรอกผมเนี่ยช่ำสุดแล้วของกินอะขอให้บอกไป
แต่ตอนนี้เราคิดได้แค่อย่างหนึ่งนะก็คือคิดแคท แต่ว่าคิดแคทอะต้องไปซื้อในท็อปมาร์เก็ตอันนั้นเดี๋ยวค่อยทีหลังแล้วกันคิดได้อย่างแหละเค้ก แล้วก็คุกกี้ โอเคเดี๋ยวไปหาเค้กกับคุกกี้กันนะ เราเจอคุกกี้นะคะอย่างแรกเลย เป็นไงเดินมาแล้วได้เลยคุกกี้ ดูนี่ดูนี่ คาราเมลช็อกโกแลต คอควายปะคอควายคอควายนะคะหนูไม่ได้โกงคาราเมลช็อกโกแลตค่ะ คือแล้วก็ต้องกินเลย คาราเมลช็อกโกแลตนะคะคาราเมลคอควายคอควายคาราเมลได้ ร้อน
เอาคะน้าหมูกรอบพิเศษหนึ่งครับไม่ยากปะวะเมนูที่ขึ้นต้นด้วยคอควายได้แล้วเมนูหนึ่งสบายแล้วเมนูต่อไปอะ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 ไรวะ กินก่อนละกันค่อยว่ากันนี่คือสิ่งที่ผมคิดออกนะครับ โค้กขึ้นต้นด้วยคอควายมากครับ พอไปพี่น้อง มือนี้คะน้าหมูกรอบ หืม พี่เป็ดให้เวลาสามชั่วโมงอ่ะอันนี้ผ่านไปชั่วโมงแรกอ่ะผมก็ได้แล้วเมนูหนึ่งอ่ะมันก็ชัดอยู่แล้วป่าวะผมก็ได้แล้วเมนูหนึ่งผมก็ได้แล้วเมนูหนึ่ง
ถึงแล้วค่ะทุกคน ว้าวเอาคากิหนึ่งจานค่ะ ราดข้าวค่ะ เอาข้าวน้อยๆเพราะว่าเดี๋ยวอิ่มแล้วต้องเหลือท้องไว้กินอย่างอื่นอันนี้มันแค่แบบอันแรกไงก็เลยยังต้องแบบอย่ากินเยอะเดี๋ยวดอลลี่ อืม อืม อือหือปกตินะคะไม่ค่อยกินมันเยอะขนาดนี้เท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรยังแบบมื้อแรกอยู่ ชิวๆอ่ะทุกคน สบาย
ผ่านไปครึ่งทางแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ
เชื่อปะ อิ่ม
ไม่ได้เพิ่งอย่างแรกเองแนน
อิ่มอ่ะ
เพิ่งอย่างแรกเอง
บอกแล้วว่าข้าวน้อย คากิเต็มจาน
เมื่อกี้เข้าเซเว่นไปเจอนี่มาครับทุกคนคาราบาวคอควายครับ มึงมึงเป็นพยานนะโอ้กินจริง
กินจริงกินจริง
นี่อย่างที่สองนะต่อไป
คารามูโจ
คารามูโจคอควาย ชนะแน่นอนวันนี้ไม่ต้องห่วงคาปูชิโน่อันนี้อย่างที่สี่จริงๆอ่ะผมคิดว่ามันไม่ยากครับดวนถ้าผมเปิดอินเทอร์เน็ตแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมต่อให้ผมจะไม่ใช้อินเทอร์เน็ตในการหาเลยว่าคอควายคืออะไรถือว่าต่อให้เด็กๆมันหน่อยจะเอาจริงมันก็แบบเดี๋ยวเด็กมันลองไห้อ่ะ
เอ้ยคนนั้นเหมือนจะไม่มีอะไรเลยว่ะเฮ้ยแต่กูเคยมากินเคบับที่นี่กูจำได้ แห้งเลยมึงดูดิ แห้งไหม
<laughs> จริง
แห้งไปไปไปยายที่ยายถิ่นยายถิ่นฐานครับยายถิ่นฐานด่วนๆเลยครับไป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  นี่ไงได้ละใช้ไปแค่ห้าสิบสามบาทเองโค้กอืมสดชื่นอ่ะบอกเลยอีกอย่าง คิมบับนี่ไงสองอย่างแล้วเก่งเกิน
คืออะไรอ่ะ
เมื่อกี้ระหว่างที่เราแบบเอ้ยกำลังเดินเดินคิดกันอยู่ว่าอะไรนะคอควายมันก็มีอย่างหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในหัวของหนูที่หนูเนี่ยมักจะกินอยู่เป็นประจำเฮ้ย เฮ้ย
คน
เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เอ๊ะคอควายหรือเปล่านะ
แต่มันใหญ่อ่ะกินหมดเหรอ
แต่มันเยอะมากเลยอะทุกคนคะเค้ก ดูดิ โหแต่กินไม่หมดอ่ะกินไม่หมดคือไม่ได้หรอ
ไม่ได้
งั้นเซเว่น
กินอะไรวะเซเว่น
คัพ คัพเค้กไง คัพเค้กไง เค้ก นี่ เค้ก เค้ก อันนี้อะไรจ๊ะ คอลลาเจน คอลลาเจน เห็นไหม
ได้เหรอไอ้แนน
ได้อ้าวอันนี้อะไร L-carnitine ไม่ใช่นี่วิตามินซีไม่ได้นี่ คอลลาเจน
อืมอร่อยปะ หวานเจี๊ยบ
อร่อย ไม่หวานกำลังดี ป้าบ คอลลาเจน
Candy candy ที่แปลว่าลูกอม
แคนดี้
โอเค candy ลูกอมเอา candy คอควายไหม
คอควาย
โอเค candy ค่ะคอนเฟก เลิศว่ะ ได้สี่อย่างแล้วอะระหว่างเดินหาของกินอย่างอื่นนะคะเราก็ กินน้อง candy ไปก่อน โอเค ได้มาแล้วอีกอย่างหนึ่ง <laughs> คอควายปะคอควาย
เรากินเคบับเนื้อด้วยลุยลุย อือหือดูดิเห็นนะเคบับอันที่สามแล้ว อือหือ
หุ้ยคอหมูย่างคอหมูทอดเอาเอาเอาอย่างเดียวพอเดี๋ยวเดี๋ยวมันหาว่าแบบเฮ้ยพี่เป็ดเล่นเล่นลิ้นนะเราสั่งแค่หนึ่งพอแล้วกันเดี๋ยวมันจะหาพี่เป็ดเอาจริงเกินไปสั่งนะครับเอาอย่างเดียวฮะ
ได้สอง
อย่างเดียวเลยครับ <laughs> เขาถามเอาอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้เราสี่แล้วคอหมูย่างคืออย่างที่ห้าครับแล้วก็เรามีคะน้าไก่กรอบอีกหนึ่งแต่เรายังไม่กินเพราะถ้าเราสั่งอ่ะผมคิดว่าเราจะเราจะอิ่มแล้วเรากินไม่ไหวก็เลยไม่สั่งนะครับไว้สุดท้ายคือเรามีเวลาแค่สามชั่วโมงไง ถ้าเกิดเราไปไกลอ่ะเราจะกลับมาไม่ทันแล้วถ้าไม่ทันเราก็จะโดนแบบโดนทำโทษเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งกินข้าวหมูย่างชิวๆกันแล้วกันแล้วค่อยว่ากัน
และนี่คือเมนูที่สอง โคคาโคล่า การกินโค้กลิตรหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย นี่กี่ลิตรวะ สองลิตร นึกว่าลิตรเดียว คุณค่าทางโภชนาการ ต่อหนึ่งขวดควรแบ่งกินสิบครั้ง ลาก่อน
เมื่อกี้หนูแอบคิดได้อีกอันหนึ่ง
อะไร
คือคิดได้ชื่อร้านนะคาเฟ่ แต่คาเฟ่อะเข้าใจว่าเป็นชื่อร้านแต่หนูคิดว่าในคาเฟ่อะต้องมีอะไรสักอย่างที่เป็นคอควาย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะร้านคาเฟ่นี่
ไม่ไม่ไม่ใช่มาเพราะว่าเจ้าของร้านรอค่ะ
เปล่าเลยจริงๆไม่ไงคือประเด็นอ่ะเราเป็นผู้ชำนาญการทางด้านคาเฟ่อยู่แล้วเลยเราเลยรู้ว่าเอ้ยตรงไหนที่แบบ มันมีคาเฟ่ดีๆอยู่บ้างเข้าใจปะ
มาได้นะคะร้านเทิร์นเทเบิล
โอเคค่ะทุกคนแล้วเราก็เข้าสู่ช่วงพ่อค้าเราบอกต่อนะคะ <laughs> ชื่อร้านอะไรคะฝากร้านหน่อยได้ไหมคะ
ชื่อร้าน Turntable ครับ
โอเคอยู่ที่เรา
ที่รามคำแหงร้อยสิบแปดแยกยี่สิบสี่ครับ
โอเคค่ะพี่อะตอมห้ามตัดออกตัดออกอากาศเท่านั้น ห้ามตัดออกจากคลิป โคกิ
เร็วรีบกิน
อยากอยู่ร้านนี้นานๆ
นี่คุกกี้กินคนเดียวทุกคนมันกินคุกกี้ไม่แบ่งเลยค่ะ มันกินคนเดียวหมดสี่ชิ้นค่ะ
ก็มันอร่อยอ่ะ เขาทำเองแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่อยากจะด่าหรอกนะแต่โคลอนอ่ะมันก็เขียนอยู่เนี่ย มันก็เขียนอยู่เนี่ย จะทำเองที่ไหนล่ะ
หันไปที่ดูสายตาเขายิ้มเลยเขายิ้มให้หนู
มโน
คนนั้น พี่ไม่เห็นวี่แววเลยว่ะ
เหมือนจะไม่มีหรือเปล่า
อืม ไอ้คนนั้นงานเข้าแล้วอยากร้องไห้ว่ะคนนั้น มีมีมีแคนตาลูปเย็น เอาแคนตาลูปเย็นแก้วหนึ่งครับ โอ้ชื่นใจเดี๋ยวหาอย่างหนึ่งต้องหาอย่างหนึ่งให้ได้จะได้เป็นห้าอย่างเลขสวยเลยซื้อแครอทกินแม่งเลยอันนี้เท่าไหร่ครับ แครอท อาท่านเดียว กินเนี่ยเดี๋ยวผมกินสดๆเลยกัดโชว์ไปเลยเขาล้างมาให้แล้วนะดูนะเขาใส่ถุงมาอย่างดี อือหือปะเป็นอะไรที่เข้ากันมาก
มาทุกคนคือตอนนี้เราต้องแบบว่ามาหาที่นั่งเพื่อจะกินแบบคอนเฟกต์แล้วก็น้ำก่อนนะเพราะเมื่อกี้นี้เราเราเดินแบบไม่ได้กินเลยอ่ะเพราะมันเดินอย่างเดียวมันต้องหาที่นั่งกินก่อนนะคะ อืมครั้งนี้บอกเลย สาธุ ฟ้าจะไม่แพ้ สาธุอีกรอบนึง ขอร้องค่ะ
กินเงียบเลย
สวรรค์ มีอะไรก็วะกินไม่ออกแล้วอะ
เอาละ
แย่แล้วครับทุกคนผมกินไม่ออกแล้วอะอืมน้ำนี่ไงแคนตาลูป อัจฉริยะจริงเลยกูแต่ซื้อไหนว่าแคนตาลูปก็เดี๋ยวเราขอตัวกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปหาแคนตาลูปกันแย่แล้วครับทุกคนผมสงสัยอย่างหนึ่งครับคะน้า คอควายขนุนล่ะ คือจริงๆอะเปิดโทรศัพท์มันก็จบแล้วแต่เราแบบเดี๋ยวมันมันดูง่ายเกินไปไงเดี๋ยวชีวิตมันไม่มีความท้าทายไงคะน้ากับขนุนเนี่ย ไม่ได้อยากคล้ายกันนะ
มันออกเสียงคล้ายกัน แต่ผมว่าขนุนมันขอไข่
หรอวะ
อืม
สวัสดีค่ะ
อ่า คอควาย
อ่ะขะหนุนขะเนี่ยคอควายขะก็คอควายวินบอกนะสวัสดีค่ะหนุน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขนุนก็ควายดิวะ พี่ครับมีมีแคนตาลูปไหมครับ อ๋อเอาแคนตาลูปแก้วหนึ่งครับ อย่างที่หกแคนตาลูปจริงๆอ่ะเมื่อกี้ระหว่างผมรอสั่งอ่ะคิดได้อย่างหนึ่ง Krispy Kreme เว้ยแต่ว่า Krispy Kreme เหมือนมันจะหายากป่ะมันไม่ได้ของที่แบบซื้อที่ไหนก็ได้มันต้องเน้นในห้างครับเหมือนห้างนี้ที่ผมอยู่มันจะไม่มี
อืม ขนุนไงเรายังไม่ได้คำตอบเลยคาใจเนี่ย
เออไปเริ่มปฏิบัติการตามหาขนุนว่ามันคือคอควายหรือคอไข่ โคตรอายเลยสัสรู้เลยครับทุกคนขอไข่ครับขนุนขอไข่กลับบ้านเลยวิน รีบไปเลยเร็วดิ
โอเคโอเคไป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 
เฮ้ยน้องอายเขาและนี่คืออย่างสุดท้ายของวันนี้ครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เวลาใกล้หมดแล้วครับตอนนี้เหลือเวลากลับบ้านแค่ยี่สิบนาทีนี่เป็นอย่างที่เราซื้อมาครับเป็นคะน้าไก่กรอบอ่าตามปีเป๊ะเดี๋ยวผมก็กินในรถแหละเพราะว่าตอนนี้แบบท้องฟ้ามันเริ่มมืดครับก็เดี๋ยวอาจจะต้องให้วินขับไปแล้วผมก็กินรถไปแล้วเหมือนกันว่า ใครที่กินเยอะที่สุด
มารสหวานทานง่าย ใส่น้ำแข็งลงไปก่อน นี่ อ่าเราต้องช็อกก่อน โอ้ น่าจะเลอะอย่าโดนบีมด่า <laughs> ไม่เป็นไร มา อุ๊ย เดี๋ยวเราก็เติมนี้เข้าไป โคคาโคล่า เอา ชน หลั่นลื่นคอ เฮียกูโดนก็ตบไปเลยผมชอบพี่นะครับพี่บุญมาก รสหวานทานง่าย <laughs> เชิญ ไม่หมดสักที อีกนิดนึง
มอลคอมอลคอ เฮ้ยเบสมึงอะไรเนี่ย
พี่บอกว่าซื้ออะไรมาต้องกินให้หมดผมซื้อโค้กมาสองลิตรเลยไม่อยู่
นึกไม่ออกแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เรากินไปประมาณสี่ห้าอย่างถ้าจะไม่ผิด อยากจะกินอีกสักอย่างเป็นอย่างสุดท้ายแต่ว่า จนปัญญาเดี๋ยวเราจะวนในนี้อีกสักรอบถ้าไม่มีเราก็จะกลับนะคะแต่ว่าถ้าเรามีเราก็จะแวะกินเดี๋ยวจะดูว่าเราจะเจออะไรไหม ควายได้ไหมตอนเนี้ย
กินนะนะกินควาย
ไม่เป็นอะ เป็นอะได้ไหม เอาน้องจิ๋ว
น้องครัวซองจิ๋ว ชิ้นเดียวพอละกัน จะได้กินเยอะๆ อืม ก็อร่อยเนาะ เจออีกอย่างหนึ่งนะคะ เครปค่ะ น่ารักอ่ะน่ารักมากอ่ะ
ปิดท้าย อย่างสวยงามด้วยของหวานคลองแคลงดูโอ้โหชัดแจ๋วอะไรก็ไม่รู้กินไม่เป็นหรอกแต่ก็ ก็ก็ต้องกินอ่ะ อืมหวานหวานมันมันอ่ะ อืม ชอบชอบ อือหือปิดท้ายอย่างสวยงามครับหกแค่ปะหก โอเคเดี๋ยวผมรีบเดินทางกลับสตูด้วยเจอกันที่สตู
ก๋วยเตี๋ยวเรือ คอไก่ ร้านนี้แหละ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออย่างนี้เหรอ
ก๋วยเตี๋ยว
มันเป็นกอไก่
ไม่เชื่อใช่ไหม รอนี่ ขอตังค์ด้วย
เฮ้ย
ใช่ พี่บีนนี่ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย มีแคปหมูขายไหมคะ
แต่กากหมูค่ะลูกค้า แคปหมูหมดค่ะลูกค้าวันนี้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาไม่มีอ่ะ
ไม่จะซื้ออะไร
แคบหมู
บลูเบอร์รี่ชีสเค้กนี่ถือว่าเป็นคอควายปะ
ก็เป็นเค้กไง
ก็เป็นเค้กใช่ปะงั้นเราเอาบลูเบอร์รี่ชีสเค้กแต่มันคือเค้ก
มันต้องพูดว่าเค้กบลูเบอร์รี่ชีสเค้ก
เค้กบลูเบอร์รี่ชีสเค้กนะคะโอเค เอาเค้กบลูเบอร์รี่ชีสเค้กค่ะ เป็นคอควายนะทุกคน มันคือเค้ก เจอโค้กอ่ะ
โค้กก็คอควายนะ
เออเอาโค้กด้วยค่ะหนึ่ง หายใจกับชีวิต อันนี้เขาเรียกว่าโคนใช่ไหมคะ โคน โคนนะทุกคนโคนคอควายโคนโคนเรนโบว์ค่ะหนึ่ง
เป็นสองบอลหรือบอลเดียวคะลูกค้า
เออบอลเดียวค่ะเออเราไปหาอย่างอื่นต่อเรารีบไปแล้ว
มีแคบหมูขายไหมคะพี่
อะไรนะ
แคบหมู
อ๋อร้านนี้
อ๋อร้านร้านนี้เหรอคะ ทุกคน เอาแคบหมูถุงนึงค่ะ แคบหมู แคบหมู หมดแล้ว มีแต่อันนี้แต่มันไม่พอ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ หมดแล้ว หมดนะถือกันถือกัน
กลับบ้าน
ถ้าทางผ่านเจอเดี๋ยวเราจะแวะแล้วกันแต่ถ้าไม่เจอก็คือจบแล้วเพราะว่าเวลามันจะหมดแล้วไม่ทันแล้ว แคบหมู เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ
ได้ ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมว่าทำไมถึงฟ้าเลือก ข้าวโพด นี่ corn นะคะข้าวโพดภาษาอังกฤษก็คือ corn เพราะฉะนั้นคอควายได้ค่ะ ถือว่าได้ไหม Kinder Bueno ถือว่าได้ไหม
กินเลยก็ขอควายนะ
ก็ได้นะคอควาย
ขอควายนะ ขอควาย
คอควายนะคะเอาไปก่อนนะคะผมคิดว่าน่าจะได้ เจอแล้ว น้องคิดแคท นี่น้องคิดแคทน้องคินเดอร์
ร้านส้มตำหน้าหมู่บ้านหนูแอบแบบเห็นฮึพี่คะ มีแคบหมูขายไหม เห็นไหม บอกละขายยังไงคะ ห่อละสิบบาท เอาห่อนึงค่ะ แคบหมูพี่วิม
ตอนนี้เราให้โดนัทขับรถให้นะคะเพราะว่า เราต้องกินนะคะซึ่งก็นี่ค่ะคืออย่างแรกที่ฟ้าจะกิน เออกินไประหว่างกลับ ดีนะที่ในรถมีน้ำเปล่าอ่ะเราจะมากินตัวคินเดอร์อันนี้คินเดอร์ หมดไปแล้วอันนึงนะคะเออ หยิบกินเลยเขาให้ช้อนมาแต่เราใช้มือ ชิวๆทุกคนวันนี้เราก็ทำได้สิบสามอย่างเดี๋ยวไปเจอกันที่ออฟฟิศครับผม บ๊ายบาย Today I'm win นะ
และในที่สุดครับเวลาก็ผ่านไปแล้วสามชั่วโมงแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากครับทุกคนกลับมาก่อนเวลา
บอกแล้ว
ไม่มีคนโดนลงโทษที่มาสายวันนี้ ใคร กินคอควายน้อยที่สุด
อย่างอะ
อ่ะอันนี้ร่วมด้วยเหรอเล่นด้วย
อันนี้ไม่รู้ ตัวไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะมีคนโกงกันเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยผมได้ทำการส่งกรรมการไปด้วยและกรรมการทุกคนเนี่ยก็ได้มารายงานกับพี่แล้วว่าใครอ่ะกินดีที่สุดใครกินได้น้อยที่สุดแต่ที่บอกตอนต้นคลิปวันนี้ใครกินได้เยอะ
จริงเหรอ
ครับ
พี่จะไม่มีรางวัลให้แต่ใครที่กินได้น้อยเราจะมีบทลงโทษขอบทลงโทษหน่อยครับอันนี้คือเครื่องดื่มสมุนไพรเป็นน้ำสะเดาครับรสชาติจะไม่อร่อยอาจจะไม่ถูกปากแต่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายมากจากห้าคนนี้นะครับคนที่กินได้เยอะที่สุด
หรือแล้วเหรอ
ก็คือ น้องฟ้าครับ
น้องฟ้าครับ
เฮ้ยใช่เหรอ
จากที่ได้รับรายงานมาคือฟ้านะกินไปทั้งหมด สิบสาม อย่าง พี่ให้พวกเราตัดสินใจแล้วกันว่าอันไหนได้ไม่ได้
อ่ะฮะ
ฟ้ามีคุกกี้ มีคาราเมลช็อก มี candy มีคอนเฟก มีแครอทปั่น มีครัวซอง มีเคฟ และมีเค้ก และก็มีโค้ก มี corn dip มีคิดแคท คินเดอร์
เดอร์
มี corn
ก่อนคือ
อะไรคอน
สิบสาม อย่าง อ่ะโอเค
คอนเสิร์ตเหรอ
corn นี่คืออะไรครับ corn
ข้าวโพดค่ะ
เฮ้ยไม่ได้
ไอ อันนี้ถือว่าเหลี่ยมป่ะ
อันนี้เหลี่ยมหน่อยหน่อย
เหลี่ยมเหลี่ยมไม่ไม่ทับศัพท์ด้วยอันนี้ไม่ทับ
ไม่
อันนี้
มันก็
ศัพท์ด้วย
ไม่ได้ไม่ได้
คอควายไง
ไอไอ corn เนี่ยในภาษาอังกฤษมันคือข้าวโพดครับทุกคนแต่ว่า
มึงไปสั่งไงป้าเอาคอนอันนึงเหรอ
มัน เอออันนี้มันแอบดูเหลี่ยมไปพี่ขอตัดออกนะครับน้องฟ้าส่วนอีกอันนึงคือ
เออ
candy candy เนี่ยมันคือลูกอมแต่ฟ้าแค่แบบกินเป็นภาษาอังกฤษถูกไหม
อ่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่ขอไม่ให้ผ่านนะครับ candy
ไป
แต่ไม่เป็นไรครับทุกคนจากสิบสามอย่างได้สิบอย่างฟ้าก็ยังเป็นที่หนึ่งอยู่ดียินดีด้วย
อือหือ
อืมแน่นอนครับ
ครับ ต่อไปอันดับสองไม่ใช่ใครที่ไหนครับผมเองกูกินได้เจ็ดอย่าง
จริงเหรอ
เฮ้ยอะไรวะ
พี่กินโค้กคาราบาว
คาราบาว
คารามูโจ
คารามูโจ
เออมา
คาปูชิโน่
เออคาหมดเลยว่ะ
คาปูชิโน่โอเค
แล้วก็ได้กินคาราเมลแต่คาราเมลหมดโชคดีไปอ่าคิดออกคิดออกแต่หมดตอนนี้สี่แล้วก็คอหมูย่างแคนตาลูป
กี่อย่างนะ สี่ แคนตาลูป
น้ำแคนตาลูปนะแล้วก็อย่างสุดท้ายครับเป็นคะน้าไก่กรอบ
อ่ะฮะ
โอ้ย
เจ็ดอย่าง แล้วก็จริงๆโชคดีไปเว้ย
อ่ะฮะ
มึงรู้ว่ากูอายมากเลย
ทำไม
กูอ่ะ จะกินขนุน
ขอไข่ ขอไข่
กูไม่รู้ว่าขนุนกับคอไข่หรือคอควายกูเดินไป
เออ
เพราะว่ากูวันนี้กูไม่ใช่โทรศัพท์กูคิดว่าขนุนได้เพราะขนุนสวัสดีค่ะคอเลย
คอควายค่ะ
ค่ะ ขนุนเสียงมันเหมือนกัน
แต่ค่ะมันมีไม้เอกพี่
นั่นขาบอก
ไม่ค่ะค่ะมีไม้เอก
แล้วค่ะ
ค่ะไม่มีค่ะ
อ๋อเออบอกอินเออเราสะกดขาขาผิดว่ะอันนั่นแหละแต่ว่าพี่ไม่รู้ว่าขนุนคอควายหรือคอไข่กู
เอ๊ชอบมา
อ่ะฮะ
เลยเดินเข้าไปในวิลล่าพี่ครับขนุนนี่คอควายคือคอไข่
จริงเหรอพี่ไปทำ
พี่ถามว่า
แล้วเขาบอกว่าขนุนขอไข่กับอ๋องอ่ะขอบคุณครับเนี่ย
คือเรา
ที่สองคือพี่เองครับกินได้เจ็ด
งั้นต่อไปต้องเป็นหนู
ต่อไป
อะไรกู
กู
เอาเอาแบบไวเลยป่ะ
อ่ะ
อ่ะก็คือแนนกับวิวนะครับกินได้หกเท่ากัน
อุ้ย
เหลือไอ้เบฟไหนเล่าหน่อยน้องนี่เกิดอะไรขึ้น
กินได้อะไร
ฮะ
เบฟกินได้เท่าไหร่
โอ้โหเยอะ
เท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
สองอย่าง
ฮะ ฮะ
ทำไมอ่ะ
คิดออก
เออ
คะน้าหมูกรอบอ่าก็ไปกิน
เออ เออ
แล้วคิดอย่างที่สองออก
ข้าวหมูกรอบ
อ่ากินโค้ก
อ่ะ
โค้ก
ใช่แต่โค้กที่พวกมึงกินอ่ะมึงกินโค้กอะไรกัน
กระป๋องไอ้นี่ไปกินโค้กลิตร
กูกินโค้กสองลิตร
แล้วแล้วเออแล้วกูบอกว่าเฮ้ยขออย่างหนึ่งนะไปกินอ่ะ
โอ้โห
ไปกินได้หมด
พี่บอกทุกคนบอกว่ากินอ่ะ
กินได้หมด
ซื้อมาแล้วกินให้หมดอย่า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 
อ่าใช่
waste food มันเสียดายมัน
ใช่
ใช่
ก็เลยเสียดายก็เลยส่ง
อือหือ
ตั้งแต่เนี่ยกูยังกินอยู่
เนื่องจากว่าเบฟนะครับเป็นผู้แพ้และนี่คือบททดสอบผู้แพ้ของเราในวันนี้นะครับ
สเลยสเลย
ไอ้แนนโชคดีเลยนะเอ๊ะตอนแรกเสียว
กินเหมือนเดินเข้าไปในห้องครัวแล้วแบบเขากำลังผัดข้าวอยู่อะ
จริง จริง
จะได้เอาโค้กออกมาด้วย
ไม่แต่มีประโยชน์นะเบฟมีประโยชน์มันคือน้ำผักนะครับทุกคนเป็นประโยชน์
เออได้เอาแก๊สในกระเพาะออก
เออได้แบบเอา
อ่ะถูกต้องถือว่าดี
โอ้ออกไปเยอะแล้วกูเลอะนั่งเลอะทั้งวันนะ
โค้กออก
เอาเลยน้องเอาเลยน้อง
ไปครับไปไป
เอ้ยจับน้ำไว้ด้วยเลยไหม
เอาน้ำแข็งปะ
หน้าเก่งมากอ่ะ
กินน้ำดิ
เอาน้ำเอาน้ำแข็งปะน้องเอาน้ำแข็งได้นะ
ตาม
อึบเดียวเบบอึบเดียวสามสองหนึ่งอึบ
มือ
กินน้ำกินน้ำด้วย และนี่ครับก็คือบทลงโทษของผู้แพ้นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ไม่เอามาเจอสแกนสงเพลาเพราะว่าลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้า
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
อนันต์เป็ด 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 อนันต์เป็ด